สวัสดีค่ะ มาพบกับแบมนะคะ วันนี้อีกแล้ว วันนี้แบมจะมารีวิวเป็น TOYOTA COMMUTER สามจุดศูนย์ จี แอล นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เบาะภายใน สิบห้า ที่นั่ง เป็นเบาะผ้านะคะ เดิมๆแท้โรงงานเลย คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาชมภายในกันก่อนนะคะ วันนี้ นี่ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดมองหารถตู้ คอมพิวเตอร์ ใช้วิ่งงานได้ ใช้ในครอบครัวได้ ใช้ได้ ใช้งานได้ดีปกติเลยนะคะ คันนี้ ใช้รับส่งนักเรียนก็ได้นะคะ ลูกค้าท่านใดจะเอารถไปทำเป็นประกอบกิจการได้หมดเลยนะคะ นี่เบาะผ้าสีเทานะคะ เบาะด้านหลังเป็นเบาะสี่แถวนะคะ เบาะผ้า สิบห้า ที่นั่งนะคะ คันนี้สำหรับคันนี้ สวยมากๆนะคะ สภาพสมบูรณ์ ท่านใดมองหารถตู้วิ่งงานอยู่แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะเดิมๆแท้โรงงานเลยนะคะ สีบรอนซ์เทา ราคาตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ใครมองหารถตู้วิ่งงานอยู่ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้า รายละเอียดตัวรถ เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพสวยงามมากๆ ลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาชมรถสามารถติดต่อแบมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ หก นะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ แบมขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นรถคันไหนฝากติดตามชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ